พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่ พระประธานนะคะ สวยมาก เนื้อจัดมากด้วยค่ะ คือสวยจริงๆนะคะ ดูค่ะ สวยแบบ โคตรๆเลย ดูได้เลยค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ สวยมากมากเลยค่ะ อ่า ส่องด้านหน้าดู นี่เลย ดูเนื้อก่อนค่ะ ดูเนื้อ โอ้ย สวยมาก มีเส้นใต้ฐานด้วยนะคะเนี่ย องค์นี้ชัดมาก ชัดเจนค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน สวยจริงๆนะคะ มา นะคะ งดงามค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่พระประธานค่ะ สวยๆอย่างนี้จะได้สักสามสิบล้านไหม <laughs> สามสิบล้านไหมคะ โอ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ หรือเจอจาก เอ่อ หิ้ง ที่พ่อเก็บไว้เฉย คือนานมากไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปอะไรเลยค่ะ อันนี้ค่ะ อยากจะรื้อออกมาเนี่ย ทุกคน เนื้องามมาก บอกเลย องค์นี้ นะคะ สามสิบล้านต้องมี สามสิบล้านต้องมีนะคะ ดูเนื้อดิค่ะ ดูเนื้อ ทุกคนดูเนื้อ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่ต้องพูดเยอะ มา ส่องให้ดู ดู เป็นคราบขึ้นมาเลยค่ะ ชัดเจน ชัดเจนนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ